สำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่กำลังจะสอบครูผู้ช่วยในรอบนี้นะคะ นี่คือคำถามที่น้องๆอ่ะเขาสงสัยแล้วถามพี่แอมมี่เข้ามาเยอะนะคะ พี่แอมมี่อยากให้ทุกคนนะคะ แชร์คลิปนี้เก็บไว้ดู เพราะว่าบางคำถามอาจจะเป็นสิ่งที่เรากำลังสงสัยแล้วก็ติดใจ แต่ถ้าเกิดว่าได้ฟังคลิปนี้มันก็จะเคลียร์ปัญหาไปได้เลยนะคะ
ฝากกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม และไปสู่หนึ่งแสน sub กัน
สำหรับน้องที่จะสอบครูผู้ช่วยรอบนี้นะคะ มีคำถามบอกว่าพี่คะ <coughs> หนูจะเลือกเขตยังไงดี คือมันมีให้เลือกเยอะไปหมด อ่ะ คำถามนี้เป็นปัญหาโลกแตก ซึ่งไอ้เรื่องตรงนี้นะพี่ก็สอนลึกละเอียดไว้นะคะ ไว้ไว้ในคลาสรับรองผล แต่ว่าวันนี้พี่จะมา recap คร่าวๆนะคะ บอกกับน้องๆทุกคน วิธีการเลือกเขตนะคะ ดูยังไง ดูสามข้อ แบบนี้ อันดับแรกนะคะ หนึ่ง มีวิชาเอกเราไหม อันดับแรกเลย แต่ละคนจบมาเอกไม่เหมือนกัน ไปดูก่อน เขามีวิชาเอกเราไหม อันดับแรกเลยนะ ถ้ามันไม่มีวิชาเอก ต่อให้เป็นเขตใกล้บ้านอยากกลับบ้านแค่ไหน สมัครสอบได้ไหม ไม่ได้ ถูกไหม อ่ะ หนึ่งเลยนะ สอง ดูเลยค่ะ คือ โรงเรียนน่ะ ที่เปิดสอบอ่ะ เราจะไปที่ไหน เราจะไปทำงานที่โรงเรียนสภาพแบบไหน ประถมหรือมัธยม เพราะว่าเวลาเขตพื้นที่ใช่ไหม มันก็มีเขตของประถม เขตของมัธยม ความแตกต่างของโรงเรียนเขตประถมเนี่ยนะ ก็คือเราก็จะอยู่กับเด็ก โอเคป่ะ แล้วครูคนนึงเป็นไปได้ว่าอาจจะสอนหลายวิชา ถ้าโรงเรียนเล็ก แล้วคุณทำใจได้ไหม ถ้าเกิดว่าครูต้องสอนหลายหลายวิชา อาจจะเป็นครูพละ แต่ต้องไปสอนภาษาไทย อ่ะ มันเคยเจอมาแล้วนะ โรงเรียนเล็กๆเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคุณครูเป็นคนที่รักเด็ก อยากอยู่กับเด็ก ไม่มีปัญหาเวลาเด็กมันฟ้องเล่นกัน แต่เราเออเรารักเด็กอ่ะ อ่ะ อยู่กับประถมได้ โอเคป่ะ ยกเว้นแต่ว่าเอกประถมเนี่ย อันนั้นต้องไปประถมอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นมัธยม มัธยมเนี่ย สภาพบรรยากาศในการทำงานจะแตกต่างจากประถม คือมัธยมเนี่ยจะเป็นโรงเรียนที่เด็กโตนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าเจอมสามอาจจะทะโมน <laughs> ซนนิดนึง คือมัธยมเนี่ยสิ่งที่เอ่อเท่าที่พี่แอมมี่สัมผัสนะ เท่าที่ตัวเองสอนในโรงเรียนมัธยมมาคือเขาถ้าเกิดเราบรรจุไปด้วยสมมติพี่แอมมี่เนี่ยของพี่แอมเป็นเอกภาษาไทย เอกมัธยมพี่ก็จะไปอยู่กับสอนภาษาไทยอย่างเดียว หรือถ้าเกิดจะเป็นวิชาเสริมอ่ะก็จะเป็นวิชาที่เกี่ยวกับภาษาไทยเอกของตัวเอง คือมันจะไม่ค่อยข้ามวิชาสักเท่าไหร่นะคะ แต่ทีนี้ในแง่ของโรงเรียนมัธยมอ่ะอย่างที่บอกคือวิชาการหรืออะไรก็ต้องเป๊ะแล้วก็การแข่งขันของโรงเรียนมัธยม คือมันจะมีคนเก่งๆมาสมัครพอสมควรเลยแหละ แต่ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ คือขึ้นอยู่กับว่าวันนี้เราตั้งเป้า เราอ่านหนังสือ เราอุดรอยรั่วแล้วหรือยัง เราแก้ไขตัวเองแบบพัฒนาตัวเองในการอ่านแล้วหรือยัง ถ้าเกิดว่าเออฉันมั่นใจ อ่ะ โอเค ก็ไปมัธยมได้ คือแล้วแต่เรานะคะ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าประถมไม่เก่งนะประถมคนเก่งๆก็มีนะแล้วก็เรื่องที่สาม อันนี้หลายคนน่ะลืมมองตรงนี้คือเรื่องของถ้าได้บรรจุขึ้นมาแล้วอ่ะเราจะเดินทางยังไง เราจะทำงานยังไงเรามีที่พักไหมเราคุยกับครอบครัวเราหรือยังพี่มองตรงนี้เรื่องของเรื่องของสภาพแวดล้อม ในการที่แบบอยู่อาศัยหรือทำงานคือ ไม่ว่าจะเป็นเดินทางเดินทางสะดวกไหมเช่นบางคนนะคือแบบบ้านเกิดอะ อยู่ศรีสะเกษ แต่ว่า จะไปเอ่อสมัครรับแบบบรรจุข้าราชการอยู่พัทลุงอย่างเงี้ย <laughs> มันก็ไกลอาจจะต้องไปคุยกับคนที่บ้านว่าเออหนูเดินทางไหวไหมหนูจะยังไงอะไรเงี้ยอืมหนึ่งหนึ่งเรื่องของการเดินทางอันนี้สำคัญนะคะ สอง คือ หลายคนจะลืม ถ้าได้บรรจุไปแล้วเนี่ยลองเช็คซิว่าในเขตพื้นที่ตรงเนี้ยมันมีโรงเรียน ที่อยู่ในละแวกตรงนั้นน่ะ มีกี่โรงเรียนและแต่ละโรงเรียนสภาพเป็นยังไงบ้างมีที่พักสำหรับครูบรรจุใหม่ไหมถ้าไม่มี พอจะ มีบ้านให้เราเช่าที่ให้เราอยู่ปลอดภัยไหมและเน้นย้ำโดยเฉพาะน้องผู้หญิงเพราะบางทีเนี่ยการที่เราเป็นครูบรรจุใหม่แล้วไปอยู่ที่ใหม่ที่พักอ่ะมันอาจจะแบบต้องเลือกนิดนึงเออถ้าเกิดแบบมันห่างไกลมันไกลมากแล้วเผอิญมันบรรจุได้แล้วแบบไกลอ่ะดูน่ากลัวอาจจะต้องเลือกขึ้นมาเป็นแบบ ขั้นตอนในการพินิจพิจารณานิดนึงยกเว้นแต่ว่าเออเรามีรถยนต์พอขับรถกลับบ้านได้เราไม่มีปัญหาก็ลองดูนะคะ แล้วก็ที่ อาจจะต้องคุยก็คือบางคนมีสามี เนาะแล้วแบบเออถ้าเกิดได้บรรจุ แล้วเอาจะยังไงห่างลูกบางคนลูกเล็กหรือบางคนแบบว่าเออสามีจะยังไงคือแนะนำนะคะคุยกับคนที่บ้านให้ดีเพราะบางคนเนี่ย พี่เห็นแล้ว <laughs> คือเขาอะสอบครูผู้ช่วยไม่ได้สักทีไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่งนะแต่เขาไม่พยายามจะสอบเพราะกลัวว่าถ้าได้บรรจุจะต้องห่างจากสามีและลูก <laughs> เพราะฉะนั้นนะคุณต้องคุยกับตัวเองให้จบคุยกับคนในครอบครัวว่าเออถ้าเกิดฉันบรรจุที่นี่แล้วฉันจะต้องไปทำงานตรงนี้เนี่ย เออจะเป็นยังไงจะไหวกันไหมคุยนะคะแบ่งรับแบ่งสู้แล้วตอนนี้นะคะใครสรุปว่าจะไปเขตไหนบ้างนะคะพิมพ์อ่าพิมพ์คอมเมนต์ตรงนี้มาเลยนะคะว่าหนูไปที่เขตนั้นหนูไปที่เขตนี้อ่ามาแชร์มาเล่าให้ฟังนะคะ คำถามที่สองพี่คะหนูกลัวอ่านหนังสือไม่ทันทำยังไงอะคะให้หนูอ่านหนังสือได้ทันคำถามนี้ตอบง่ายมากๆคือเป็นคำถามยอดฮิต ตั้งแต่พี่ทำเพจมานะทำช่องแบบในโซเชียลมีเดียหลายช่องทางสิ่งที่พี่ได้ยินบ่อยเลยคือน้องชอบถามว่าพี่คะ หนูจะอ่านทันเหรอคะเหลือเวลาแค่แบบไม่เยอะมากอะหนูกลัวหนูไม่ทัน ทันไม่ทันหนึ่งเลยอยู่ที่ใจของน้องและต่อไปนี้นะคะนี่คือเทคนิคที่พี่แอมมี่ใช้กับการ checklist ตัวเองแล้วอ่านสามสิบวันอ่านของตัวเองทันแล้วก็สอบบรรจุข้าราชการครูได้อันดับที่หนึ่งถึงสองปีซ้อน แล้วก็ใช้เทคนิคนี้กับน้องๆแล้วน้องๆที่อยู่ในคลาสรับรองผลก็สอบบรรจุได้อันดับที่หนึ่งบ้างเลขตัวเดียวหลายคนและสอบได้บรรจุได้เยอะนะคะอ่ะมาดูเทคนิคตรงนี้อันดับแรกก่อนคุณจะสอบอะ ไปหาข้อสอบ ทำก่อนไหม ทำไม่ใช่ว่าทำแล้วมานั่งถมถุยตัวเองโอ๊ยทำไมโง่งี้ทำไม่ได้ไม่ใช่ทำแล้วเช็คคะแนนตัวเองก่อนใจเย็นๆ ทำแล้วเนี่ยเช็คคะแนนก่อนเออคะแนนตอนนี้เป็นยังไงบ้างวะ สมมตินะลองทำข้อสอบแบบเออข้าราชการที่ดีทำไปแล้วห้าสิบข้อได้อยู่กี่ข้อ อ้าวถ้ามันพลาดจดเลยค่ะ จดว่าเออที่พลาดอะพลาดจุดไหนพลาดตรงไหนเนี่ยจดเลยนะเออฉันพลาด พลาดเรื่องไหน พลาดจุดไหน มันต้องแบบบอกบอกแบบนี้ก่อนไม่มีใครนะ ที่จะแบบไม่รู้อะไรสักเรื่องมันมันต้องมีบางเรื่องที่เราพอรู้อะเรื่องไหนที่เราได้แล้วในข้อสอบก็ไม่ต้องไปนั่งย้ำมาแล้วคือผ่านเพราะว่าเวลามันเหลือน้อยเราก็จะทำเฉพาะข้อที่เราไม่ได้เรื่องที่เราไม่เข้าใจเสร็จแล้วก็มีเวลานี่เลยค่ะหนูก็ทำ checklist ค่ะ checklist ว่า เรื่องหรือเนื้อหาที่เราอ่ะจะ ทำความเข้าใจกับมันอ่ะ เรื่องไหนเรื่องไหนต้องอ่านให้ลึก อ่ะถ้าเกิดว่าใครนะอยู่ในคลาสจะรู้เลยว่าพี่จะบอกเลยว่าเวลาทำข้อสอบเออเช็คก่อนว่าตัวเองเป็นโรคอะไรบางคนเป็นโรคตาดับ คืออ่านแล้วอ่านมองไม่เห็นน่ะอ่านแล้วแบบก็ว่า เอ๊ะ ก็ว่าแบบอ่านละเอียดแล้วนะแต่ลืมตกคำว่าไม่ใช่อะไรแบบเนี้ยหรือเป็นโรคแบบอ่านไม่ถึงคือก็ว่าอ่านแล้วนะอ่านผ่านๆเอ้าแต่ว่าข้อสอบมันออกลึกกว่าที่เราอ่านหรือบางคนเป็นโรคมโนอ่านไปปุ๊บ รู้ทั้งรู้อ่านมาแบบนี้แต่ใจฉันนะแย้งกับสิ่งที่อ่านอ่ะก็ ลองไปดูค่ะว่าเป็นโรคไหนกันแน่ เราก็แค่แก้นิสัย แก้นิสัยของตัวเองอ่ะให้มันหาย แล้วเราก็เก็บเนื้อหาเฉพาะตรงที่เราไม่ถนัดหรืออ่อนอ่ะเก็บตรงนั้นก่อนหรือถ้าเป็นไปได้ก็คือเก็บวิชาที่คะแนนเยอะๆซึ่งตอนนี้พี่แอมมี่ก็มีคลาสที่เป็นคลาสวิเคราะห์ข้อสอบทั้งหมดน่ะ หนึ่งพัน ข้อ รวมทั้งหมดเลยห้าวิชาไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษข้าราชการที่ดีวิชาการศึกษากฎหมายครูรวมไปเลยนะคะเม็ดเล่ หนึ่งพัน ข้อแล้วเวลาเฉลยละเอียดมาก เฉลยสอนถึงกระทั่งวิธีคิดว่าตัดช้อยยังไงคิดแบบไหนถ้าเกิดใครสนใจนะก็ ทักไปที่ ไลน์ แอท smart pass นะคะอ่าพิมพ์นะคะ สำหรับน้องๆที่จะสอบครูผู้ช่วยนะคะมีคำถามถามว่าเวลาสมัครสอบอะค่ะพี่แอมมี่สมัครสอบครูผู้ช่วยสมัครที่ไหน หนูต้องไปเขตไหมหรือเออหนูต้องไปยื่นเอกสารแบบออนไลน์คืออย่างนี้มันแล้วแต่เขตพื้นที่บางเขตเนี่ยนะคะเขาบอกว่าตัวคุณจะต้องเดินทาง ไปที่เขตพื้นที่ด้วยตนเองคือเอาตัวเราพร้อมเอาเอกสารที่ในลักษณะที่แบบตัวจริงแล้วก็สำเนาติดไปเป็นแฟ้มให้เรียบร้อยอันนั้นคือคือคุณก็ต้องไปแต่มีบางประเภทคือ ยื่นเอกสารในออนไลน์ก็ได้อันนี้แล้วแต่จังหวัดจริงๆแต่พี่อยากให้อ่าน ประกาศรับสมัครสอบของเขต ซึ่งช่วงนี้เขาจะออกมาบ่อยๆอ่านให้ละเอียดอ่านให้ดี ถ้ากลัวว่าตกหล่นตรงไหนนะพี่แนะนำปริ้นมานะแม่อย่าไปอ่านในมือถือนะเดี๋ยวพลาดปริ้นมาเสร็จแล้วเอาปากกาเนี่ยนะวงขีดนะเอาปลายปากกาเนี่ยจี้อ่านให้มันทุกคำมันจะได้ละเอียดแล้วเวลาเตรียมเอกสารเตรียมเป็นข้อๆตามที่เขตอ่ะเขาสั่งในคำสั่งประกาศรับสมัครสอบครูอ่ะมันจะได้ไม่พลาดนะคะ คือพี่ตอบไม่ได้ว่าแต่ละเขตอ่ะมันไม่เหมือนกันแต่คุณอ่านให้ดีถ้าเขาบอกไปที่นู่น คุณก็เตรียมทั้งสองอย่างเลยทางที่ดีนะฟังพี่ดีๆเตรียมทั้งสองอย่างเลยเตรียมทั้งตัวจริงด้วยเตรียมทั้งที่อยู่ในออนไลน์ด้วยเผื่อเขาต้องการแบบไหนเราพร้อมยื่นโอเคไหมใครโอเคพิมพ์โอเคจ้าสำหรับน้องๆที่จะสอบครูผู้ช่วยนะคะวันนี้ก็มีคำถามอีกบอกว่าใบรับรองแพทย์นะคะที่จะใช้ในการสมัครสอบครูผู้ช่วยรอบนี้เนี่ยมีอายุกี่วันอ่าบางคนกังวลไงไม่กล้าจะไปแบบขอใบรับรองแพทย์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เรื่องใบรับรองแพทย์ในการใช้สมัครสอบครูนะคะเท่าที่พี่อ่านประกาศของเขตพื้นที่นะคะแต่ละเขตเนี่ยหนึ่งเลยก็คือคุณสมบัติคือต้องมาจากโรงพยาบาลรัฐ เท่านั้น เอาให้ชัวร์ที่สุดคือโรงพยาบาลรัฐ และต้องมีตราประทับของโรงพยาบาลและมีเด็กถามว่าแล้วแบบฟอร์มอะคะ คือมันแล้วแต่เขตบางเขตเขาบอกว่าแบบฟอร์มให้ใช้ของเขตบางที่ก็แบบใช้โรงพยาบาลรัฐแต่โดยทั่วไปนะเท่าที่คุยปรึกษากันในกลุ่มรับรองผลคือจะใช้แบบฟอร์มของโรงพยาบาลรัฐดีกว่าที่มีตราประทับที่มีลายเซ็นของหมอที่มีวันที่ประทับซึ่งใบรับรองแพทย์ที่จะใช้สมัครสอบครูจะมีอายุนะคะสามสิบวัน นับจากวันที่โรงพยาบาลประทับตราเพราะฉะนั้นทางที่ดีถ้าใครฟังแล้วนะช่วงนี้มาเป็นเทศกาลของการสอบเนาะพี่แนะนำให้ไปโรงพยาบาลรัฐในวันและเวลาราชการและทางที่ดีไปโรงพยาบาลรัฐตั้งแต่เช้า เพราะว่าหมอยังอยู่พยาบาลยังอยู่ คุณอย่านั่งไปตอนประมาณสี่ห้าโมงเย็นเขากลับกันหมดแล้ว อืมโอเคไหมใครนะคะที่ไปโรงพยาบาลรัฐแล้วขอใบรับรองแพทย์เรียบร้อยทำเอกสารเรียบร้อยแล้วพิมพ์ว่าเรียบร้อยแล้วจ้าสำหรับน้องๆนะคะที่กำลังจะสอบครูผู้ช่วยในรอบนี้นะคะมีคนถามพี่แอมมี่ว่าสามารถใช้ภาพถ่ายชุดครุยเนี่ยเพื่อสมัครสอบครูผู้ช่วยได้ไหม คือต้องตอบคำถามแบบนี้ก่อนว่าภาพถ่ายที่จะใช้สมัครสอบในรอบนี้เนี่ย อันดับแรกคุณต้องดูประกาศของเขตพื้นที่ที่คุณจะไปสมัครสอบก่อนว่าเขาอะประกาศว่ายังไงแต่โดยปกตินะคะภาพถ่ายที่จะใช้ ในการสมัครสอบครูผู้ช่วยเนี่ยจะต้องมีอายุไม่เกินหกเดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าถ้าเกิดตัวน้องเพิ่งเป็นเด็กจบใหม่เพิ่งเรียนจบแล้วเพิ่งถ่ายรูปรับปริญญามาสักเดือนสองเดือนสามเดือนคือมันไม่นานน่ะก็สามารถที่จะใช้ภาพชุดครุยเนี่ยสมัครสอบครูผู้ช่วยได้แต่บางคนนะคะคือ จบมาเป็นสิบ สิบปีแล้วอะภาพถ่ายชุดครุยมันเกินหกเดือนยังเกินแล้วเพราะฉะนั้นคุณควรจะไปถ่ายภาพใหม่นะคะแล้วก็ใช้ขนาดภาพตามที่เขตพื้นที่เนี่ยเขากำหนดโอเคไหมคะใคร ถ่ายภาพมาแล้วนะคะรบกวนพิมพ์ว่าถ่ายแล้วจ้า พี่ต้องตอบคำถามแบบนี้นะคะวิชาเอกมีคะแนนอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยคะแนนเป็นส่วนหนึ่งนะคะของภาคขอไข่ซึ่งเวลาที่ใช้ในการสอบวิชาเอกนะคะก็คือสองชั่วโมง สามสิบนาที เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอ่ะจะอ่านวิชาเอกพี่แนะนำ พอเริ่มทำข้อสอบปุ๊บให้จับเวลาเลยสองชั่วโมงสามสิบนาที ลองดูเลยว่าในหนึ่งร้อยคะแนนหนึ่งร้อยข้อเนี่ยเราทำข้อสอบทันไหมแล้วอ่านแล้วเป็นยังไงและอยากจะให้เน้นย้ำว่าหลายๆคนมองข้ามวิชาเอกเพราะคิดว่าเออมันเอกเรายังไงก็ทำได้แต่อย่าลืมวิชาเอกเป็นวิชาที่หลายคนเจ็บปวดสอบภาคขอไม่ผ่านเพราะตกวิชาเอกตกมาตายกันมาเยอะแล้วเป้าหมายนะคะวิชาเอกพี่อยากให้แต่ละคนเนี่ยตั้งเป้าไว้เลยว่าที่เจ็ดสิบคะแนนเป็นอย่างน้อยนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้แบบดึงคะแนนเพราะคุณอย่าลืมนะหนึ่งคะแนนที่เพิ่มขึ้นมาอาจจะเปลี่ยนลำดับได้ถึงหลายลำดับเพราะฉะนั้นนะคะใครในรอบนี้นะคะที่จะตั้งใจอ่านวิชาเอกพิมพ์ว่าตั้งใจนะคะพิมพ์ว่าตั้งใจไปเลยจ้าและอย่าลืมนะคะฝากกดติดตาม กด ทุกๆช่องทางนะโซเชียลมีเดียของพี่แอมมี่ด้วยเพราะว่าในช่องของพี่แอมมี่จะให้สาระเกี่ยวกับการเตรียมสอบครูผู้ช่วยที่ละเอียดมากๆเลยนะคะ พี่แอมมี่คะมี ข้อสอบแบบไหนคะประมาณไหนที่เราจะต้องระวังอ่ะคำถามนี้นะพี่จะตอบเลยว่าให้ระวังสามคำดังต่อไปนี้ที่น้องจะสอบครูผู้ช่วยแล้วมักจะพลาดหนึ่งคือคำว่าไม่ สองคือคำว่าต่าง สามคือคำว่าที่สุดถ้าเจอสามคำนี้ในโจทย์เมื่อไหร่อะอะให้วงไว้ทันทีจะได้ไม่พลาดในจุดง่ายๆเพราะโจทย์ดังต่อไปนี้ คือโจทย์ที่น้องๆเป็นโรคตาดับค่ะ อาการตาดับเป็นยังไงคืออ่านแต่มองไม่เห็นอ่านแล้วอ่านรวบอ่านแล้วอ่านข้าม แล้วสุดท้ายคือเฮ้ยจริงๆข้อนี้เราตอบได้ เรามีความรู้เราอ่านถึงแต่ หนูหนูมองไม่เห็น ซึ่งบางทีเนี่ยกรรมการออกข้อสอบเนี่ยเขาก็จะเขียน แล้วเอาแบบคำว่าไม่ใช่อะไรเงี้ยหรือไม่ถูกต้องไว้เป็นเป็นคำสุดท้ายอะของประโยคอะซึ่งหลายๆคนถ้าอ่านรวบอ่านตกอ่านหล่นเนี่ยเจอปัญหานี้แน่นอนแต่ ไม่ต้องกังวลถ้าเกิดว่าใครกังวลนะเรื่องของการทำข้อสอบตอนนี้พี่แอมมี่มีคลาสนะคะก็คือวิเคราะห์ข้อสอบทั้งหมด หนึ่งพัน ข้อนะคะที่จะเป็นการวิเคราะห์ข้อสอบครูผู้ช่วยทั้งหมดห้าวิชาไม่ว่าจะเป็นไทยอังกฤษข้าราชการที่ดีการศึกษากฎหมายครูนะคะทุกคนสามารถที่จะทักไปที่ ไลน์ at smart pass นะคะไปแจ้งเลยเอ้ยแอดมิน หนูอะ อยากจะได้ ข้อสอบแล้วแล้วในคลาสพี่แอมมี่ไม่ใช่แบบว่า สอนคือมันมีคลิปวิดีโอที่เฉลยข้อสอบอะ หนึ่งพัน กว่าข้อ ไม่ได้แค่ว่าวิเคราะห์แบบเออสอนเฉลยอันนี้ถามตอบอ่ะข้อนี้ตอบกอไก่ขอไข่ไม่ใช่แต่วิเคราะห์ลึก ถูกถูกเพราะอะไร ที่มาที่ไปเป็นยังไงผิดผิดเพราะอะไรลากมาเลยค่ะขยี้โจทย์ค่ะเอาให้มันลึกไปเลยค่ะถ้าเกิดใครต้องการความลึกความเป๊ะนะที่ ไลน์ at smart pass พิมพ์ หนึ่งพัน พิมพ์แค่ตรงนั้นไม่ต้องมาคับมาค่านะพิมพ์ หนึ่งพัน พิมพ์ปุ๊บระบบแอดมินเขาก็จะรีบตอบนะคะแล้วเราเข้าไปคุยกับแอดมินได้เลยขอดูตัวอย่างหรือเราจะคุยอะไรสั่งซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ราคาหลักร้อยเองจริงๆคือพี่อยากให้ไปคลาสนี้ ลองฝึกเพราะว่าเรื่องของการทำข้อสอบมันไม่ใช่เรื่องของเอ่อความรู้หรือไม่รู้เท่านั้นแต่มันเป็นที่นิสัยด้วยนิสัยอ่ะคือโรคที่แบบแต่ละคนน่ะจะเป็นในการทำข้อสอบอ่ะซึ่งในคลาสพี่จะพูดถึงแบบสามโรคเนาะหนึ่งเป็นโรคตาดับหรือเปล่า สองเป็นโรคอ่านไม่ถึงหรือเปล่าสามเป็นโรคมโน อ่านถึง จำได้แต่ ฉันจะตอบของฉันแบบเนี้ย <laughs> ซึ่งถ้าเกิดมันเป็นอาการแบบเนี้ยคุณต้องแก้ที่นิสัยคุณ เพราะถ้าเกิดจะเอาชนะข้อสอบไม่ใช่แค่อ่านเข้าใจแล้วนะ ต้องวิเคราะห์ข้อสอบให้เป็นขยี้โจทย์ให้เป็นแล้วก็แก้ที่นิสัยตัวเองถ้าเกิดทำได้อย่างเงี้ยอุดรอยรั่วข้อสอบได้แน่นอนถ้าเกิดใครสนใจพิมพ์ หนึ่งพัน แจ้งมาที่ ไลน์ แอท smart pass พิมพ์ หนึ่งพัน แค่นั้นนะคะสำหรับคำถามนี้นะคะมีน้องถามพี่ว่าการสอบท้องถิ่นจะแตกต่างอย่างไรกับการสอบสพฐรอบทั่วไปอ่ะพี่ต้องอธิบายแบบนี้ถ้าแบ่งสองฝั่งนะเราจะเห็นว่าการสอบสพฐรอบทั่วไปเนี่ยคือสพฐเนี่ยเป็นหน่วยหน่วยงานนะคะราชการซึ่งเป็นหนึ่งในสิบเก้ากระทรวงซึ่งเป็นการบริหารราชการแผ่นดินแบบส่วนกลางเพราะฉะนั้นเป็นราชการส่วนกลาง สังกัดของกระทรวงศึกษาธิการโอเคปะ สิ่งที่แตกต่างระหว่างการสอบ ท้องถิ่นกับส่วนกลางสพฐมันต่างกันเรื่องแรกคือหนึ่งที่ทำงานที่ทำงานของสพฐ รอบทั่วไปเนี่ยที่ทำงานของเราคือโรงเรียนที่อยู่ในเขตพื้นที่ต่างๆแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการสอบท้องถิ่นที่ทำงานจะอยู่สังกัดโรงเรียนในสังกัดท้องถิ่น โอเคไหมเช่นอบตอบจอันเนี้ยคือที่ทำงานมันต่างกัน คราวนี้มันก็ขึ้นอยู่กับตัวน้องว่าน้องคิดว่ารอบเนี้ยเราอยากจะไปทำงานในสภาพแวดล้อมแบบไหน อ่าก็ตัดสินใจดูนะคะเรื่องที่สองที่ต่างกันแน่ๆคือ เจ้าตัวท้องถิ่นเนี่ยนะคะเขาจะเพิ่มกฎหมายท้องถิ่นเข้าไป ในขณะที่สพฐรอบทั่วไปส่วนกลางเนี่ยก็คือจะมีการสอบหกวิชาเอาแล้วเพียมีหาหกวิชามีอะไรบ้างคร่าวๆนะคะมันแบ่งเป็นภาคก แล้วก็ภาคขอ ภาคกอไก่เนี่ยก็คือมีความรอบรู้ทั่วไปพี่จะท่องง่ายๆคือไทยบวกคณิต แล้วก็สองนะคะก็คือ อิงแล้วก็สามข้าราชการที่ดี อันนี้คือสามวิชาส่วนภาคขอเนี่ยก็คือวิชาเอกหนึ่งร้อยคะแนน วิชาทางด้านการจัดการเรียนการสอนหรือการศึกษาเจ็ดสิบห้าคะแนนแล้วก็กฎหมายครูอีกยี่สิบห้าคะแนน ซึ่ง ปกติเนี่ยไอ้เจ้าตัวท้องถิ่นเนี่ยมันก็คือการเอาหกอย่างเนี่ย และมามัดรวมกับกฎหมายท้องถิ่นเข้าไป ก็กลายเป็นท้องถิ่น แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้อ่าเราควรจะเตรียมท้องถิ่นดีหรือสพฐดี คำแนะนำส่วนตัวของพี่คือควรเตรียมสพฐก่อน เพราะว่าสนามสอบสพฐมันกำลังจะสอบเร็วๆนี้แล้ว ถูกไหมคุณจะไปเตรียมอะไรเอาสพฐให้รอดก่อนโอเคนะ อ่าชัดเจนนะคะใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์พิมพ์มีประโยชน์มาเลยจ้า